Gold and Glory
แปลไทยคือทองและความรุ่งโรจน์
สมมุติว่าคุณอยากเล่นเกมแนว looter
แต่ไม่อยากยิงปืนน่ะ
เกมนี้คือทางเลือกฮะ ด้วยความที่ว่าเกมนี้นั้นอิงจากยุคครูเสดผสมกับแนว dungeon ที่เราคุ้นเคยกัน
คนดูอนิเมะถูกใจสิ่งนี้ แต่ไม่ใช่ฟรีแลนซ์นะคะ
อาวุธที่เราใช้ได้ส่วนมากแล้วจะเป็นระยะประชิด
ธนูก็ได้นะแต่มันลำบากอ่ะ
บวกกับว่าเกมนี้ให้ความสำคัญกับการตีมอนมากกว่า อาจจะมีต่อสู้กับผู้เล่นบ้าง แต่มันสู้กันนานหน่อยฮะ พอสู้กันสักแป๊บหนึ่งเสียเปรียบปุ๊บมันหนีปั๊บเลยมันเลยทำให้เกมนี้นั้นมีเอกลักษณ์ของมันเอง และที่ผมชอบที่สุดเลยนะ เกมนี้โฆษณาตรงปกฮะ
แม่นานๆที่จะเจอนะเนี่ย
ข้อเสียเดียวเลยคือเกมนี้เดินทางช้าไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแนวเกมจริง นี่ก็สามารถนับได้ว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งได้เลยฮะ แต่ก็นะ ผมรู้ดีฮะ คนไทยไม่เล่นแน่ๆ เพราะว่าคนไทยนั้นชอบความเร็ว ชอบความเท่ และสำคัญสุดชอบเบียว
แม่ Only in Thailand ไส้จริงหมา
เอาง่ายๆฮะ ใครอยากเปิดใจมาเล่นก็ลองดูฮะ และใช่ฮะ ผมมี gameplay มาด้วย
เดี๋ยวนะนี่คลิปฆ่าเวลาเหรอ
ใช่ฮะใช่ค่าเวลา แล้วก็ลืมบอกไป ถ้าเกิดคุณอยากออกให้คุณนั้นหา keystone เปิดมันซะ แล้วก็โดดออกไปได้เลย keystone หนึ่งแท่นใช้งานได้หนึ่งคน แต่หากว่าเมื่อคุณนั้นเข้าไปแล้ว ก็ได้เวลาตามหาใหม่ตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีฮะ เอาคลิปไปดูก่อนละกันปะ
อู้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คืออะไร ในตอนนี้ฮะผมเล่นเป็น Ranger อยู่ ใช่ Ranger ผมใช้เป็นหน้าไม้ฮะตอนนี้ โอเคฮะ เรามาลุยกันดีกว่า โอเค สภาพนี้ควรแง่ฮะอู้ พี่แกลืมเปิดกล่องด้านหลัง <laughs> โอ้เปิด กล่องด้านหลังกูเจอช้อนกลางเป็นไงล่ะแหม โอเค วงดีอยู่ เอามา ได้หมดแล้วตอนเนี้ย อะไรก็ได้อะตอนเนี้ย ขอก่อน พวก คือด้านหลัง ไปละ
Nope.
ไปละดิไปดิไปดิไปดิกูโกยดิเฮ้ยพวกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่หน่อย โอเค
Huh?
แอบก่อนแอบก่อน โอเคมันตาย โอเค ตรงนี้เราชนะฮะ
Hello.
อู้ยัง
Run! Run! I'm coming for you!
มัน has gone ไปแล้วมัน has gone ไปแล้ว กินยาหน่อย quest เสร็จพอดีด้วย ถ้ามีที่กลับบ้านเราก็ใช้เลย แล้วฝั่งเถือวุฒมัน
Oh! Run!
เดี๋ยวโว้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 ทีมกูอยู่ไหนเฮ้ยทีมกูอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ย teleport stone เอาละได้เวลากลับบ้านแล้วไปละกู <laughs> เออ ซื้อมาสักอันหนึ่งชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะภาพนี้ ผม อุ๊ย อู้หนังสือ มีเสียงการต่อสู้ เดี๋ยว ตาย โอเคเรียบร้อย ทำดีมากพวกทำดี โอ้ เดี๋ยว เยอะเลยเนี่ย โอเคตาย โอ้โหเข้ามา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  ตายหนึ่ง โอเค ไหวพวกไหวไหมช่วยหน่อยช่วยอ่ะ โอเคตายเดี้ยง ตายโอเคโอเค ต่อตาวแล้วตาวแล้ว เรียบร้อย โอเค พวกนะอย่างแรกคือนะ ถ้าเราไม่รีบไปอะตอนเนี้ยเรากำลังจะตายนะพวก เราไปก่อนไหมพวกเราไปก่อนเราไปก่อน เราควรจะไปก่อนได้ละ ไปละ